สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KOT Channel ครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Onmyoji Server Global กันนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะเป็นการพูดถึงการอัปเดตประจำวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เมษายนนะครับสำหรับการอัปเดตรอบนี้มีอะไรบ้างนะครับ เราไปชมกันเลยนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับก็คือ Amulet Rush Event นะครับนี่เป็นกิจกรรมที่ให้ผู้เล่นนะครับทำการจัดทีมนะครับสามคนนะเนี่ยจัดทีมนะครับสามคน พอเราจัดทีมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำภารกิจต่างๆนะเนี่ยแล้วก็ refresh ทีมได้อะไรพวกนี้ได้นะครับเขาก็จะบอกว่ามีภารกิจอะไรให้ทำบ้างนะครับผมก็กิจกรรมนี้เนี่ยจะอยู่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปดนะจนถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภานะ ก็ระยะเวลาประมาณ สาม วันนะครับก็จะมีพิเศษสำหรับคนที่ทำคะแนนถึง หนึ่งพันแปดร้อย คะแนนขึ้นไปเนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับ God of Luck นะก็คือตัวยัน หนึ่งร้อย ใบนะครับผมยันฟ้านะ หนึ่งร้อย ใบนะครับสำหรับกิจกรรมที่สองนะครับก็จะเป็น Spring Realm Summoning นะครับก็มาอีกแล้วกับกิจกรรมอัญเชิญนะอัญเชิญหมู่นะครับเนี่ย Realm Summoning เช่นเคยนะครับซื้อหยกม่วงนะครับเพื่อเข้าไปทำการอัญเชิญนะก็จะมีคนเปิดห้องแล้วก็ดูว่าแต่ละวันมีอะไรบ้างนะสำหรับรอบนี้เนี่ยก็จะมีตัวที่เป็นชิกิกามิแค่ เอส พี อ่าปะทองนะครับ เอส เอส อาร์ เอ็นมิซุบิ คิโดมารุ ฮาคุโชซุ ซูซาบิ แล้วก็ตัวของน้องบ้องนะคากุยะนะครับผมก็จะมีแค่หกตัวให้เลือกนะ ก็อยากได้ตัวไหนก็ถ้าใครยังขาดก็สามารถมาอัญเชิญได้นะครับผมสำหรับกิจกรรมที่สามนะครับก็จะเป็นกิจกรรม Spring Invitation นะสำหรับกิจกรรม Spring Invitation เนี่ยก็จะแต่วันที่ ยี่สิบแปด จนถึง สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ ก็จะมีการให้เราทำ quest นะ นี่นะครับเนี่ย Spring Invitation นะ ก็ทำ quest นะครับ สามสิบ coin นะครับ Exploration Zone นะครับ ยิง ร้อย อี เอ็กซ์ พี นะครับ Talisman นะ Pass นะ เค โอ เอ็น เอ็น สองครั้งนะครับ เค โอ คาเคน สองรอบนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ของรางวัลสุดท้ายก็จะเป็น skill ดารุมะ shard ห้า อันนะครับผมทำไมนะกิจกรรมที่สี่นะครับ ก็คือตัวของกิจกรรมอัญเชิญนะครับ มาอีกแล้วนะ นี่เพิ่งหมดกิจกรรมอัญเชิญไปนะ กิจกรรมอัญเชิญใหม่ก็มาอีกแล้ว แต่รอบนี้จะเวลาน้อยหน่อยนะครับ ก็คือจะมีเวลาแค่ ห้า วันเท่านั้นนะ ก็ สองจุดห้า สามครั้งเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็แต่การอัญเชิญจะมีโอกาส ยี่สิบ ครั้ง สี่สิบ ครั้ง แล้วก็ หกสิบ ครั้งเนี่ย จะได้สกิลดารุมะนะ อ่า กรอบนะครับ แล้วก็ตัว อี เอ็กซ์ Illumination แล้วก็ตัวแรกภาพโหลดหน้าจอนะครับผม ก็น่าจะเป็นจิตหลักก่อนที่ตัวของไทชะจะมานะ ถ้าใครยังมียันเหลือยังมีอะไรเหลือก็สามารถมาอัญเชิญได้นะครับ ต่อไปนะครับก็กิจกรรมที่ห้านะก็จะเป็นตัว New SSN นะเข้ามาแล้วนะครับ ไปดูกันนะ ก็ เอส เอส เอ็น รอบนี้ก็มียูกิยูกิฟล็อกนะครับ ทามาโมโนมาเอะฟล็อก แล้วก็มีเคสึฟล็อกนะ หาได้จากการ summon นะครับ โดยตัวยันแตกหักนะครับ แล้วก็ Demon Parade แล้วก็ภารกิจมอบหมายนะ เช่นเคยนะครับผม นอกจากนี้นะครับก็ยังมีตัวของ อ่า Foglet Tourist นะครับ ตั้งแต่กิจกรรมนี้ Foglet Tourist เนี่ยตั้งแต่วันที่ สามสิบ จนถึงวันที่ สอง นะ ก็เวลาประมาณ สอง วันนะครับ อันนี้ก็คือยังไม่มานะ ก็น่าจะเข้ามาวันที่ สามสิบ นะครับ ก็ต้องรอกัน รอกันก่อนนะ เขาบอกว่ากิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมีการใช้กบทำภารกิจต่างๆนะ เพื่อให้ได้รางวัลนะครับ โดยในวันที่ สามสิบ เนี่ยจะพิเศษหน่อยก็คือจะมี Mystery Reward นะ ซึ่งเขายังไม่บอกนะเป็นอะไรนะ ก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับผม สำหรับกิจกรรมที่ เจ็ด นะก็คือตัวนี้เลย ร้านค้ามิตามะลดราคานะครับ รีเฟรชมิตามะนะครับ ฟรี สามสิบ รอบต่อวัน แล้วก็ลดราคามิตามะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบ ชิ้นแรกนะ อันสุดท้ายนะครับที่มากับอัปเดตนี้ก็คือตัวของ Talisman นะ ของตัวคินนาระเรานั่นเองนะครับ แต่จริงๆผมว่า skin เก่าสวยกว่า เนี่ย อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ผมชอบ skin ดั้งเดิมมากที่สุดแหละ สำหรับตัวของคินาระนะ นะมันริวเซโยมากชอบ
森羅万象、みんな楽器に数えられるわ。
อ่ะ
慈し、し、森羅万象、
มันเป็นตั้งแต่ตอนที่
みんな楽器に数えられるわ。
เปิด intro มาใหม่ๆเลย ผมเลยติดใจร่างนี้มากนะครับผม ก็สำหรับตัวอัปเดตประจำวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เมษายนเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็อาจจะดูเร็วๆหน่อยนะ เพราะว่ากิจกรรมค่อนข้างน้อยนะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากช่องของผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย